สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ มาร่วมเป็นกำลังใจนะครับ ส่งแรงใจไปเชียร์นักวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยกันนะครับ คืนนี้นะครับ เจอกับแคนาดานะครับ เวลา 22 นาฬิกานะครับ ก็กำลังพอดีนะครับ ไม่ดึกนะครับ ก็ที่ผ่านมานะครับ นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ ก็เอาชนะทั้งตุรกีนะครับ หรือตุรเคียแล้วก็โดมินิกันนะครับ ทั้งที่เราผูกปีแพ้มาตลอดนะครับ ก็แสดงว่าทัพนักตบนะครับ หญิงทีมชาติไทยนะครับ ก็มีโอกาสชนะได้ทุกทีมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เราพบกับแคนาดามาทั้งหมดนะครับ 3 ครั้งนะครับ ก็เป็นทีมหญิงของเรานะครับ ชนะไป 3 ครั้งรวดเลยนะครับ เรามาดูครับวันที่ 14 06 2022 ครับ ไทยชนะแคนาดา 3-0 เซตนะครับรายการเนชั่นลีกนะครับ 19 06 2021 ไทยชนะแคนาดา 3-0 เซตนะครับรายการเนชั่นลีกนะครับ แล้วก็ 26 07 2003 ไทยชนะแคนาดา 3-1 เซตนะครับรายการเวิลด์กรังด์ปรีซ์นะครับ ก็เราก็จะเจอกับแคนาดานะครับ แล้วก็เยอรมันนะครับ ครับไทยเรานะครับ ตอนนี้อยู่อันดับ 13 ของโลกนะครับ ส่วนแคนาดานะครับ อันดับ 15 ของโลกนะครับ ตอนนี้นะครับ แล้วก็เยอรมันอันดับ 14 ของโลกนะครับ ก็เป็นการพบกันแบบสูสีนะครับ เราต้องส่งแรงใจเชียร์นะครับ คืนนี้นะครับเรามาร่วมกันนะครับ เชียร์ไปพร้อมๆกันนะครับ เพื่อให้ทัพนักตบสาวนะครับ ทีมชาติไทยเราสร้างผลงานออกมาดีนะครับ เพื่อที่จะต่อยอดไปในรายการโอลิมปิกนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ